ในคลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของโปเกมอน แต่จะขอข้ามประวัติที่ทุกคนนั้นน่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับ อย่างการที่ผู้สร้างโปเกมอนเป็นคุณทาจิริซาโตชิที่ชอบการจับแมลง จนกลายเป็นเกมโปเกมอนที่ทำยอดขายถล่มทลาย จนตอนนี้เป็นแฟรนไชส์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก ซึ่งข้อมูลในคลิปนี้ก็มาจากบล็อกของคุณนามะคิโระพี โดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเอกของโปเกมอนทั้งสองคน ที่เปรียบเสมือนตัวละครจากโลกคู่ขนานอย่างเรดและซาโตชิครับ เกมโปเกมอนเกมแรกอย่างเรดและกรีนนั้นวางจำหน่ายในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ปี 1996 และในปีต่อมาในวันที่ 1 เมษายน ปี 1997 ทีวีอนิเมะโปเกมอนถึงได้ทำการฉายตอนแรก หลายคนคิดว่าซาโตชิก็คือเรดในเวอร์ชั่นอนิเมะที่ฉายทางทีวี แต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น ตัวเกมจริงๆของโปเกมอนนั้นเป็นเกมที่ไม่ได้ให้ผู้เล่นเล่นเป็นตัวละครใดตัวละครหนึ่ง แต่เป็นการให้เราได้เป็นตัวละครนั้น โดยที่เราสามารถตั้งชื่อได้ตามใจชอบ ซึ่งชื่อของเรดนั้นก็ปรากฏให้เห็นก่อนที่จะเล่นเกมในคู่มือของเกมโปเกมอนเรดซึ่งจะแนะนำว่าเป็นชื่อของตัวเอกเราโดยสมมุติ แต่ในทางกลับกันครับ ในคู่มือเกมโปเกมอนกรีนนั้นก็เขียนชื่อตัวเอกว่ากรีนเช่นกัน โดยเรดนั้นก็ได้เป็นตัวเอกจริงๆ ในมังงะที่ได้ตีพิมพ์หลังเกมออกไม่ถึง 2 เดือน ที่อยู่ในสำนักพิมพ์โคโรโคโรคอมิก ชื่อเรื่องว่า Pocket Monster โดยอาจารย์อานาคุโบะโคซากุ ซึ่งเป็นแนวตลกปกฮากับปิปปี้ที่ทะลึ่งและเลวทราม และทำให้คนดูรู้ถึงการที่โปเกมอนสามารถพูดได้ ซึ่งในส่วนของชื่อซาโตชิได้ปรากฏครั้งแรกให้เห็นในเกมก่อนอนิเมะอีกครับ ในเกมโปเกมอนเรดเวอร์ชันญี่ปุ่น ตอนที่ให้ตั้งชื่อนั้น นอกจากจะตั้งชื่อเองยังมีชื่อที่เกมเลือกมาให้ โดยมีทั้งเรดและก็มีชื่อซาโตชิอยู่ในตัวเลือกเช่นกัน และคู่แข่งเองก็มีชื่อกรีนและชิเงรุอยู่ด้วย และเช่นเดียวกันกับเวอร์ชันภาษาอังกฤษนั้น ก็มีชื่อแอชและแกรี่ ซึ่งเป็นชื่อของซาโตชิและชิเงรุเช่นกัน เป็นที่รู้กันว่าชื่อซาโตชิมาจากผู้สร้างโปเกมอน และชื่อชิเงรุมาจากผู้สร้างมาริโอ และโปเกมอนก็มีคู่แข่งมาทุกภาค ซึ่งอาจเป็นสารจากผู้สร้างว่าเราจำเป็นต้องมีคู่แข่งเพื่อให้เราเติบโต ต่อมาโปเกมอนบลูก็ได้วางจำหน่าย ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีการวางขายไกด์บุ๊ก โดยที่ปกนั้นมีการปรากฏตัวของตัวละครหญิงอยู่ด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อโปเกมอนบลูวางขาย ก็ไม่ได้มีตัวละครหญิงให้เลือกอยู่ดี แต่ว่าตัวละครหญิงตัวนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้บลูในโปเกมอนสเปเชียล อีกทั้งโปเกมอนของแต่ละตัวละครนั้น ก็ตรงกับโปเกมอนที่เรด กรีน บลูเลือกในโปเกมอนสเปเชียลอีกด้วย และกว่าบลูจะได้ปรากฏตัวอยู่ในเกมก็ปาไป 22 ปี ในการปรากฏตัวในโปเกมอน Let's Go Pikachu และ Let's Go Eevee ครับ และในปี 1997 เดือนมีนาคมนั้น
โปเกมอนสเปเชียลก็ได้เปิดตัวครั้งแรก
โดยที่มีตัวเอกชื่อว่าเรด ที่มีการเดินทางคล้ายๆกับในเกม และการต่อสู้ที่ดุเดือด ซึ่งในเดือนต่อมาอนิเมะโปเกมอนก็ได้ฉายเป็นครั้งแรก โดยมีตัวเอกที่มีชื่อว่าซาโตชิ
ซึ่งมีเป้าหมายคือโปเกมอนมาสเตอร์
ซึ่งชื่อเพลงโปเกมอนภาคแรกนั้น ก็มีชื่อเพลงที่แปลเป็นภาษาไทยว่ามุ่งสู่การเป็นโปเกมอนมาสเตอร์ ซึ่งคำว่าโปเกมอนมาสเตอร์นั้นไม่เคยปรากฏอยู่เลยในเกมภาคเรดและกรีน โดยตอนนั้นเชื่อกันว่าความหมายของโปเกมอนมาสเตอร์นั้น คือการจับโปเกมอนทุกตัว แต่ไม่นานคำนี้ก็ได้ปรากฏอยู่ในเกมโปเกมอนเรดและบลูในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษคำว่าโปเกมอนมาสเตอร์ได้ปรากฏ ในตอนที่สามารถเอาชนะวาตารุได้ เขาจะพูดว่า ฉันเกลียดที่จะยอมรับมัน แต่นายคือโปเกมอนมาสเตอร์ อย่างไรก็ตามคำว่าโปเกมอนมาสเตอร์ในตอนนั้นก็ยังคลุมเครืออยู่ดี
อนิเมะโปเกมอนได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม
จนในปี 1998 โปเกมอนได้ออกภาคใหม่ โดยชื่อภาคเยลโล่ โดยมีหลายอย่างที่เหมือนกับอนิเมะ หลังการที่ตัวเอกได้พิกาชูเป็นตัวแรก ได้โปเกมอนเริ่มต้นทั้ง 3 ตัว หรือการที่เจอมูซาชิและโคชิโร่ ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่เรดจากเกมและซาโตชิดูจะกลายเป็นคนเดียวกัน
อย่างเช่นการมีบัตโตเอ็นหรือดินสอต่อสู้
ที่มีรูปตัวละครหน้าตาคือเรดในเกม แต่มีชื่อว่าซาโตชิ และในหนังสือแฟนบุ๊กก่อนที่โปเกมอนโกและซิลเวอร์จะออกนั้น คุณซาโตชิทาจิริได้ตอบคำถามและบอกว่าภาคต่อไปจะมีการเปลี่ยนตัวเอก และตัวละครเก่าๆจะปรากฏตัวด้วย ทั้งด็อกเตอร์โอคิโดะ ซากากิ และซาโตชิ ซึ่งเป็นการพูดถึงตัวเอกในเกมที่มีชื่อว่าซาโตชิ จากผู้พัฒนาโดยตรง แต่ว่าได้เกิดเหตุการณ์โปเกมอนโกและซิลเวอร์นั้นเลื่อนการวางจำหน่าย ทำให้อนิเมะที่วางไว้ให้จบก่อนเกมออกนั้นต้องขยายไปเป็นภาคเกาะออเรนจ์ขึ้นมา และโปเกมอนอนิเมะกลายเป็นว่าไม่ได้จบตรงนั้น และซาโตชิก็ยังไม่ได้เป็นโปเกมอนมาสเตอร์ แต่การที่เรดได้ปรากฏตัวในโปเกมอนโกและซิลเวอร์ ก็มีกลิ่นอายของตัวเอกโปเกมอนภาคเยลโล่ ทั้งสไปค์ของเรดที่แทบจะเป็นแบบเดียวกับในเกมภาคเยลโล่ ทั้งมีพิกาชูและโปเกมอนเริ่มต้นทั้ง 3 ตัว ซึ่งโปเกมอนภาคเยลโล่นั้นก็อ้างอิงมาจากซาโตชิใช่ไหมครับ รวมถึงการให้สัมภาษณ์ของคุณทาจิริก่อนหน้านี้ แต่อย่างไรก็ตามนี่ก็ไม่ใช่ซาโตชิจากอนิเมะ และนี่ก็เป็นจุดแยกจากกันของเรดและซาโตชิ ซาโตชิก็ได้เป็นตัวเอกในอนิเมะต่อไป และเรดก็ได้มีการปรากฏตัวในเกมอีกหลายครั้ง
รวมถึงยังมีอนิเมะเป็นของตัวเองอีกด้วย
ซึ่งเรดและซาโตชินั้นก็ได้โคจรมาพบกัน ในปี 2022 ในเกมโปเกมอนมาสเตอร์ EX นั่นเอง สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่มาติดตามและทุกคนที่คอมเมนต์กันมาครับ สำหรับช่องนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับโปเกมอนสเปเชียลอย่างเดียว แต่เมื่อมีผู้ติดตามมากกว่านี้ จะมีคลิปที่เล่าเรื่องของแต่ละภาค ซึ่งจะทุกภาคไหมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ